โป้งเดียวไอ้เหี้ย
มาพี่นี่ครับช่องศาสตร์สีครับผมนี่ก็จะมา battle กับพี่คนในเซิร์ฟนะฮะ
เอาละเดี๋ยวนะ
เอาจริงพี่แต่คนที่สู้ผมจริงดิ
เอาอะไรไป เอาอะไรไปดีว่า
แล้วแต่พี่อ่ะ
เอานี่มาแล้วอ่ะ
6-1 นะพี่ไหวเหรอพี่จะกี่ตัว
หกโอ้6-1เหรอ
แล้วพี่จะ6-6แล้วพี่ ไอ้หนุ่มที่พี่ในทันตะวันเหมือนเดิมวันมาทันตะวันเลย
เดี๋ยว ถ้า6-1ก็ได้ถ้า6-1ก็ได้
เอามาเถอะผมให้6-6ก็ได้
โอ้มาถ้า6-1กูส่งตัวนี้ไปอ่ะ
<laughs> กันรู้ๆกันอยู่ ก็ battle พี่ต้อง battle ทั้งหมด3คนนะพี่น้องอีก2คนเด้อ
อืมก็มาเถอะ
ก็หมา
เด็กโกลากูพอไหม
เจมามาไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวมาเถอะ
6-6เลยหรือ1-6
6-6ไปเลย
เอาไปสองตัวพอแล้วมั้ง
เออมันพี่ดูถูกผมอะ
โอ้กำไรไดแม็กบัคเออช่างมันเถอะ
เมกา
ได้ใช้เหรอ
ฮะ ต้องได้ใช้แหละต้องได้สกิดสักนิดนึงแหละ
3 2 1
ถ้าผมแพ้โอ้ ผมแพ้พี่ผมหมา ถ้าผมแพ้พี่ผมหมานะเนี่ย
หนึ่ง
พี่หันก็เป็นหมาไปซะ
อ้าวเว้ยมึงพูดอย่างนี้มึงก็ต้องมาแพ้กูไอ้แต้ม
นะ
มึงต้องมาแพ้กูอยู่แล้วน้อง เฮ้ยพี่ผมจะแพ้พี่ตัวไม่ได้ เฮ้ยพี่หมดเซตแล้วนะพี่
เห็นอนาคต
no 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 no
โอ้คนผมแพ้พี่เหรอวะเหลืออีก2คนแล้วก็ไอ้นมมาดิ
ผมเห็นอนาคต
บอลเหลือง100%อ่ะบอลเหลือง100%มันหาจากไหนวะ
ก็ถามซื้อพี่ต้องซื้อป่ะบอล100%
บอส ซื้อก็ได้บอสก็ได้
มันมีค่ะมันมีค่ะไอใดเนี่ยใดเพศอ่ะ
ในเพจเขาไป
มึง เห็นในมือเห็นในมือกูมา
กูไม่มีตังค์ กูไม่มีตังค์
อ่ะแม่งอันเนี้ยมีหกลูก
อ่าฮะ
ไอเชี่ยเนี่ย19ลูก
เอามาแบ่งสักลูกได้ไหมครับท่าน
ได้พี่
thank you thank you ขอบคุณครับ
เมื่อคืนผมโคตรร้องไห้อ่ะเมื่อคืนร้องไห้อ่ะพี่รับที่พี่หน่อย
เอ็ง
เมื่อคืนร้องไห้อ่ะ
ทันตะวันกดทีทันตะวันเลย
ทันตะวันใช่ปะ
ทันตะวันวับที่เดิมที่จำอะไรเหมือนเดิม
ฮึ ใครเข้ามาเอ้ยหัวหน้า
เมื่อคืนผมร้องไห้เลยนะพี่คิดดูนะ
อือหือ
เทปเกิดต่อหน้าไอ้เหี้ยแต่บอลไม่มีอ่ะบอลกากอ่ะคิดดูอ่ะพี่
ตัว เทพตัวอะไรก่อน
หัวหน้าสวัสดี
ตัวอะไรอ่ะ
พี่อยู่ไหน
ครับหัวหน้า
นี่หนึ่ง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 กัน
โอ้พี่ผมก็แพ้พี่อยู่ดีอ่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ตัวเวลหนึ่งเองเฮ้ย
โอ้ถ้าผมแพ้ผมอายคนดูชิบเป่งเลยเนี่ย
โอ้ย
ครับ
โลหนึ่งนั่นแหละอันตรายสุดละ
พี่เขาเวลหนึ่งมันเล่นกับผมเนี่ย
ไปเวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง
ก็นั่นแหละอันตราย
มาเหอะผมเล่นตัวแล้ว
ว่า ตัวอันตราย
เอาท่าตีที่มันตีได้หลายๆรอบอะเอาไปใช้
ผมต้องชนะพี่
สวัสดีจ้ะ
แบบพวก Water Shuriken อะ
ได้เว้ย เฮ้ย
no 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 no
เฮ้ยเกิดแกโกงดิหิวทำไม อ่ะ
no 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 ไม่
หิวทำไม
ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
พี่หิวทำไม
ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
เกิน
ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
พี่เกินไป
เอาพวกตัวตีหลายๆรอบไปตีดิ
เออ
เขาบอกว่า Water Shuriken น่ะ
หัวหน้าแพ้กันนี่
กูรู้ไงว่ามันไม่มีกูเลยเอาไป
อุ้ยเจอด้วงว่ะพี่ผมเจอด้วง
ไปจับเลยไปจับ
จับด้วงก่อน
ลาก่อน
เลยแมลงแมลง
จะด้วง
เนี่ย
ยังไงอะตัวด้วงเมกาหรือ
สิ่ง
ใช้ Water Shuriken ดิ
ว่าอะไรครับ
ผมแมนด้วงผมแมนด้วงเมกา
ผมเพียนด้วงเมกา
ชี้หายแล้วทำไมเวลมันเวล up จากเวลหนึ่งครับมันเวล20ไปที่
เหมือนพวกนั้นเลยนะ
กลับเสียเงินต่อครับเสียเงินต่อ
ว้าว เสียเงินใหม่
ไม่เป็นไรมีอยู่ 100,000
พี่พี่
ก็นะครับก็มียิมแมลงใช่ไหมพี่วันเสาร์
อืม
นะครับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะ
ยิมแมลงเหรอ
อุ้ยหนอนผม
มาสู้หน่อยสู้หน่อย
เวล
โอ้พี่ผมแพ้ของไปแล้วพี่ผมแพ้หัวหน้าอีกเหรอพี่จะผมแพ้พี่อีกเหรอ
ถ้ามีเดลิบี้คงดี
ไม่สู้หน่อยขอลองสู้กับตัวเวลหนึ่งหน่อย
ไม่หนอเวลหนึ่งอาจัดเลย
ไม่ ไม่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 มึงอย่าตัวตีตัวตีไอ้หลายครั้งมาไม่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 
ลงมาเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวพี่ต้องสู้แล้ว
ไม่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 เอาตีหลายครั้งไม่เอาตีหลายครั้ง
อุ้ยพี่ด้วง
ไม่เอาครับเมดเล็ก
ไม่อยากลองเลยหน่อย
เออเอาเลยจับมาเลย
ไม่ไม่ตีหลายครั้งอ่ะอย่า
พี่ดูทางนี้ก่อน
เฮ้ยเจอเลดบอสเจอเลดบอส
อ่ะ
ฮะ เอาเลยเลยเอาเลยเลยเดี๋ยวพี่ดู
ไอ้นี่ไง
โอ้ย
นี้ก่อน
เจอเลดบอสมินิดิว
เดี๋ยวพี่ดูนี้ก่อนพี่ดูกับพวกพี่เอาก่อน
สามดาวด้วย
โอเค ระหว่างเวล100กับเวลหนึ่งนะครับทุกคนใครจะชนะกันแน่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอามากี่ตัวเนี่ย
หยิบไปสาม
พี่หันพี่หันพี่หัน
ฮะ
พี่หันรู้เปล่า
อ๋อ
มันมีกลโกงอยู่
เออไปไป
<laughs> เออว่ะกูคิดถึงวิธีนี้ไปเลย
มันมีกลโกงห้าผีอยู่นะ
ไอ้เหี้ยสิง
เจอครับ
ไม่นะ ไอ้โก้
เวลหนึ่งปะทะเวลร้อยไม่
เฮ้ยหนูเจออูรู
เวลหนึ่งจะแพ้แล้ว
ไอ้สัส
หนูเจอวูรูหนูเจอวูรู
เออ เออ
เออจบครับผม
กับแกะน้อย
จบยังเบะยัง
ปิว
โอเคได้แล้ว
ยังครับผม
ปิว
ยังมีอยู่นะครับ
อุ้ย
อ่ะ
พี่หันเดี๋ยวหนูจับแกะไปให้เปล่า
นี่
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
ปิว
ไอตัวนี้ลืมใส่ไอ้นั่นมาตลอดเลยหลังจากเอาไปทำช่วยทำดราก้อนแดนอะ ยังเป็นท่าดราก้อนแดนอยู่เลย
อืม อืม อุ้ยปิว
โอ้
ปิว
มันมากนะครับ
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะโหล
มันเก่ง
โอ้พี่แพ้พี่ชนะผมแต่พี่มาแพ้คนหน้า จบแล้วครับผม
ทำไมยิงแปลว่าบั๊กหายนะต้องทำอีกรอบ
ไอตัวนี้เราไม่ตาย
ไอพี่เดี๋ยวย้าย
นี่คือทับตาย
พี่ย้ายดิสไหมเผื่อพี่คนหนึ่งเข้ามา เอาไหมเพราะมันเดี๋ยวห้องมันเต็มห้าไง
มันยังไม่ตื่นเลย
อ้าว
ทำไมตัวนี้มันไม่ตายวะ
ตัวไหนพี่
มันเก่ง
ผมอยาก battle กับพี่ครับขอสักรอบขอสักรอบได้ไหมฮะ6-1เอาไหวไหมพี่
เคหนูลงไอ้ดีเสร็จแล้ว
6-1ไหวไหมพี่
นะ
6-1ไหวไหม
เฮ้ยหนูเจอบนไอเนี่ยบนแล
ไปไหนอะ
เอาไปทิ้ง
แลโบนอะ เจอแลโบนอะพี่
มาถึง
เออว่ะมีหินเมกาบาชาโมอะไรยังไม่ได้ใส่เลย
เออ
บาชโมเมกาเลยอะพี่
เออปัญหาที่น้องชายเขามีกันทุกคน
บาชาโมบาชาโมมอนสตาร์เตอร์มึง
มอนสตาร์เตอร์
มือถือมันก็คือ
อือฮะ
พี่รู้เปล่า
โอ้ ปาชาโมแล้วไง
พี่รู้
ปาชาโมแล้วไงอะ
เดี๋ยว
บา
มี
ยังไม่ได้ใส่
ชาโม
มือถือ
หินเมกา
มาสตาร์
นี้ด้วยเหรอ
เลย
เตอร์นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่เอาใส่กันบ้าใส่กันบ้าเดี๋ยวไม่สูสี
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องไม่ต้องหินเมกาอยู่บ้าน
เพิ่มมือสีนี้ยังไงนะ
รู้เปล่า
ตัวนี้เพิ่มมือกันตั้งแต่ตอนไหนนะ
พี่หันรู้เปล่า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อะไรพี่
ชิบหายแล้ว
นั่นนั่น
ลืมไปบาชาโมเอาไปก๊อปท่าบัตเทิลพาร์ทยังไม่ได้เปลี่ยนกลับเป็นซอนแดน
อ่า
เดี๋ยวมันไม่กระพลาดด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่ชนะผมก็ได
อ่ะ
้
ก็ตอนก๊อ
บัชโนมีกับพลาดด้วยเหรอ
ไม่คอคุณน้อย
เมกา
ปท่า
ผมเมกาไปแล้วแหละ
ตอนสเก็ตไอ้บัตเทิลพาร์ท
อือฮึ
ฮะ
เฮ้ยอันนี้มันเมกาปะตัวนี้นี่
ไม่ บาชาโมมันมีสเก็ตด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอตอนไม่ก็มันมีบัตเทิลพาร์ทใช่ไหมล่ะแล้วกูเลยเอาตัวเนี้ยไปสเก็ต
อ๋อ
ไปเออเออไม่
อ๋อคือช่วยกอบท่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยผมจะแพ้พี่ไม่ได้ดิอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ใช่ ไม่เชิงช่วย
มาโน่ไฟก็ต้องเจอน้ำแข็ง
แล้วไปช่วยเขาแล้วเอาไปกอบท่าให้เขา
ฝนตกด้วย
อ้าวคูณสี่
น้ำแข็งเหรอ
เทพถ้าเทพเกิดเนี่ยโหตอนนี้คือแบบออกเลยแล้วเนี่ยออกไปยิบจับเทพแล้วเนี่ย
คอนหมอกอะถ้ากอตอนเนี้ย
นี่เทพวันนี้เทพเกิดกี่ตัวพี่
ยังไม่เกิด
ห้า
อ้าว
ห้า
พูดเล่นพูดเล่นไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยผมเจอสวีทเบอร์รี่ผมจับก่อน
ฮะจากสวีทเบอร์รี่
บอก บอกกูทีว่านี่บาชาโมปกติ
ไม่ใช่ดิไอตัวมังกรที่มันเป็นในเนี่ย
พี่ผมจะแพ้พี่ไม่ได้นะพี่6-1ก็ไม่เอานะพี่
อุ้ยไอ้พาย
ตัว เบอร์ รี่มังกรอะ
no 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 no
โอ้พี่
เบอร์รี่มังกรอะ
ตัวท้ายละ
อุ้ย
จับไอ้นี่ก่อน
ของฟันเรียบร้อย
เออโอเคครับกากที่สุดในแก๊งครับตอนนี้ครับ
แต่ปอสอะ
กากสุดแล้วมั้ง
นกหมุนอีกแล้ว
จบครับจบ
รู้ละรู้ละรู้ละ
โอเค
พี่หัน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 นั่นอะ
ก็จำอะไรกันทุกคน
แกะ แกะ
เออไปเจ้าเลยพี่จับแล้ว เดี๋ยวมาพี่
เอาเหรอหนูก็จับแล้ว พี่หันพี่หัน
นี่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 
แกะ
อ่า
ก็นั่นแหละครับทุกคนก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมคลิปวันนี้ก็จะน้อยๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้ก็เป็นพี่ในเซิร์ฟแต่ละคนเด้อ มาเล่นกันสนุกๆนะครับผมและใครที่สนใจอย่าลืมครับมียิมนะครับผมยิมมาเลยครับหรือเข้ามาเล่นกันนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย